คนเราเนี่ยจริงอยู่ เงินทองเนี่ยใครๆก็อยากได้ใช่ไหม แต่ไม่ว่ารวยแค่ไหน ก็กินข้าวแค่อิ่ม นอนแค่ ใครนอนทีละหลายเตียงมั่ง ก็นอนทีละเตียงนะ เตียงเดียวสองเตียงก็ไปนอนได้ไงนะ แกกลางแขนกลางขาไงก็เตียงเดียวนะ มีลูกสาวเดี๋ยวมันก็ไปเป็นลูกสะใภ้คนอื่นนะ มีลูกชายแล้วก็ไปเป็นลูกเขยคนอื่นนะ ทรัพย์สมบัติที่หามาได้ทั้งชีวิตในที่สุดก็เป็นของคนอื่นหมด จริงไหมอ๋อ
จริงครับ
นะ เอาไปอะไรไปไม่ได้เลย มีแต่ กุศลอกุศล บุญบารมีที่เราบำเพ็ญเท่านั้นแหละนะ ที่จะติดตัวไปได้นะ ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยเพื่ออะไร นะ มาปฏิบัติธรรมมาลดละกิเลสเลยเพื่ออะไรเพื่อให้หมดกิเลสนะ เพื่อให้หมดกิเลสเพื่อพ้นทุกข์ นะเพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดถูกทั้งนั้นเลยไหม นะ เพื่อสะสมอริยทรัพย์นะ เพื่อบรรลุธรรม เพื่อให้ถึงซึ่งนิพพาน เหตุที่เรามาปฏิบัติธรรมกันเพราะอันเนี้ย นะ จำไว้เพื่อให้หมดกิเลสเพื่อพ้นทุกข์เพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อสะสมอริยทรัพย์นะ เพื่อบรรลุธรรมเพื่อให้ถึงซึ่งนิพพาน อาตมาได้ประมวลข้อหัวข้อพวกนี้ไว้เยอะเลยนะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ใครได้ยัง ขั้นตอนของการแบบนี้เล่มหนึ่งนะ ยังมีอยู่บ้าง นะใครยังไม่ได้ก็เดี๋ยวหยิบเอา ปฏิบัติธรรมแล้ว ได้อะไร นะ เคยมีในสมัยพุทธกาลมีมานพหนุ่มคนหนึ่งมา ถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วได้อะไร พระพุทธเจ้าตอบว่าไงรู้ไหม <laughs> จำได้นะโยมจำได้นะ พระเจ้าบอกไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไอ้หนุ่มคนนั้นก็เลยบอกโอ้ ไม่ปฏิบัติไปทำไมไม่ได้อะไรเลยนะ พระองค์ก็เลยแย้มพระโอษฐ์ พระเจ้าเข้าใจตอบนะตอบให้คนสงสัยเล่นนะ ปฏิบัติไปทำไมตอบมาได้ไงตอบว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ไอ้หนุ่มก็บอก แล้วปฏิบัติไปทำไมไม่ได้อะไรเลย นะพระเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ยิ้มพระเจ้าท่านก็ยิ้มและตรัสว่า ตถาคตบอกเธอถึงสิ่งที่หายไป นะคือไม่ได้อะไรเลยแต่มีบางสิ่งหายไปนะ คือ นะ ความโกรธได้หายไป ความกังวลความไม่สบายใจ หายไปดีไหม ดีนะ ความเห็นแก่ตัว โลภะโทสะโมหะ พิษร้ายทั้งหลายหายไป นะอวิชชาคือความไม่รู้นะที่ปิดกั้นปุถุชนทั้งหลายอยู่เนี่ยก็ได้สูญสิ้นหายไป นะดีไหมโยมว่านะไม่ต้องได้อะไรหรอกขอให้พวกนี้มันหายไปอะพอแล้วใช่ไหม เนี่ยพระเจ้าฉลาดตอบเนาะ ชีวิตเกิดมาชาติหนึ่ง ถ้าไม่ได้เรียนรู้ธรรมะ ไม่มีธรรมะ จิตวิญญาณก็จะใฝ่ต่ำ นะ เหมือนน้ำที่ คอยจะไหลลงสู่ที่ต่ำ นะ เนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติธรรมมันจะเป็นงั้นนะน้ำมันไม่ไหลขึ้นสูงหรอกมันก็จะลงต่ำอยู่เรื่อยอะนะ หรือน้ำที่มันไหลอะ ถ้าเราไม่พายทวนน้ำ นะ หยุดพายเฉยๆมันก็ไหล ไปตามน้ำอยู่ดีอะ เหมือนขี่จักรยานนะโยม ขี่จักรยานเนี่ยถ้าเราไม่ให้จักรยานขี่ให้มันออกวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยลองหยุดอยู่เฉยๆมันล้มไหม แปลกนะ ถ้าเราขี่ให้มันวิ่งไปมันไม่ล้มแต่ถ้าเราหยุดทำไมมันล้มอ่ะ เคยคิดไหมแปลกเนาะ เพราะนั้นปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าหยุดหยุดแล้วล้มเลยนะตายเลย <laughs> การที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันก็จะมี ขอบเขตมี ขั้นตอนมีอะไรต่ออะไรนะ อย่างน้อยก็ได้ เลื่อนจากความเป็นปุถุชน นะขึ้นมาเป็นกัลยาณชนมาเป็นอริยบุคคลนะ อย่างน้อยก็ กัลยาณชนคือคนที่รู้ว่าอะไร ชั่วอะไรเลวนะ อะไรเป็นอบายมุขก็ลดละเลิกอบายมุขได้ ก็ถือว่าเป็นกัลยาณชนนะ สูงจากกัลยาณชนก็คือผู้ที่เข้าสู่อริยบุคคล นะ อริยบุคคลขั้นแรกเลยคือโสดาบันนะ โสดาบันก็ตั้งแต่แรกก็ ขั้นมรรคก่อนโสดาปัตติมรรค ยังไม่ถึงผลนะแต่รู้ทางและรู้ ขั้นตอนละ เหมือนกับท่านเปรียบเทียบเหมือนกับอะไรนะ คนที่จมน้ำอ่ะ นะ คนที่จมน้ำตกน้ำจมลงไปนะ ทะลึ่งโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งหายใจ นะ หายใจ แล้วก็จมไปอีกจมไปทีนี้ไม่ขึ้นอีกเลย นี่คือพวกปุถุชนนะปุถุชนเต็มขั้นเลย นะอีกคนหนึ่งตกลงไปเหมือนกันจมลงไปเลยแล้วโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาลอยคออยู่ได้ ไม่จมลงไปอีก คนคนนี้ตายไหม ไม่ตายเพราะยังลอยคออยู่ แต่ไม่เห็นฝั่ง ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ออกไกลจากฝั่งไปหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือใกล้เข้าฝั่งก็ยังไม่รู้เลย นะพวกนี้เขาเรียกระดับกัลยาณชน นะ กัลยาณชน ส่วนผู้ที่เรียกว่า ตกน้ำจมลงไปแล้วโผล่ขึ้นมานะยังลอยคออยู่ แต่ มองเห็นฝั่ง นะมองเห็นฝั่งละ นะจะไม่เดินออกจากฝั่ง จะเข้าหาฝั่งแต่ตีนยังเหยียบไม่ถึงพื้น เหนื่อย ยังเหนื่อยอยู่พยายามที่จะเข้าหาฝั่ง นะพวกนี้ก็คือเห็นฝั่งเลยคือระดับโสดาบัน นะเห็นฝั่ง ถ้าพยายามตะเกียกตะกายว่ายเข้าหาฝั่ง เท้ายังไม่แตะพื้นก็เรียกสกทาคามีนะใช้ความพยายามแต่เห็นฝั่งแล้วล่ะไม่ผิดที่ผิดทางละ นะ สกทาคามีพยายามเพียร ทีนี้พอก้าวเข้าใกล้ฝั่ง ตลิ่งมันก็เริ่มตื้นขึ้นใช่ไหม เริ่มเอาเท้าแตะพื้นได้บ้างแหละ ไม่เหนื่อยมาก นะพอมีฐานพักบ้างนะอันนี้ก็เรียก อนาคามีนะอนาคามีนี่สบายไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนสกทาคามี สกทาคามีนี่เหนื่อยเท้าไม่แตะพื้น ลอยคอว่ายน้ำเหนื่อยนะ พอเท้าแตะพื้นก็ค่อยสบายหน่อย อนาคามีจึงมีฐานพัก นะ ไม่เหนื่อยมากนะ ก็ค่อยๆไปใกล้ฝั่งเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงฝั่ง ผู้ที่ถึงฝั่งแล้วขึ้นไปยืนอยู่บนฝั่งคืออะไร คืออริยบุคคลระดับไหน พระอรหันต์นะ พระอรหันต์คือผู้ที่ขึ้นฝั่งได้แล้วนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปตกเป็น อาหารของปูปลา ปลาฉลามนะ ที่มันกินคนได้นะ ผู้ที่ปลอดภัยแล้ว เราขึ้นถึงฝั่งหรือยัง <laughs> ปลอดภัยกันหรือยัง เราต้องสำรวจดูตัวเองนะ อันนี้เป็นต้น อ้าวมีอะไรซักถามไหม ยกมือ
มาถามก็ได้ค่ะ
เงียบ
มีถามค่ะ
หนูว่าไง เชิญ
งั้นตะโกนพอได้ไหม
ได้
ค่ะก็พระอรหันต์ถือว่าพ้นฝั่งขึ้นไปยืนในจุดที่ปลอดภัยนะคะงั้นจุดที่เป็นสกิทาอนาคาตรงนี้ค่ะมีสิทธิ์ถอยร่วงไหมคะจากอนาคาก็
มีสิทธิ์
พอ มันมีสิทธิ์ถลายลงมาได้ต่ำลงมาใช่ไหมคะตรงนี้
แต่ดีไม่ดีก็โดนฉลามงาบไปเลย เพราะมันอยู่ในน้ำอ่ะ อันตรายยังไม่พ้นนะ
ส่วนใหญ่
สกทาคามีก็ยังไม่พ้น
นะคะ
ฉลาม
ส่วนใหญ่เมื่อเขาขึ้นไปถึงอนาคาแล้วตัวไหนมันถึงจะเป็นอุปสรรคหรือเป็นกิเลสหรือเป็นตัวอะไรที่มักจะดึงเข้ามากที่สุดล่ะคะถ้ามองตรงนี้
มันมีทั้งมานะอัตตา นะกามอาจจะน้อยลง นะ อนาคามีนี่กามไม่ค่อยเท่าไหร่ จะมีมานะอัตตา
ตัวตนมากที่สุดว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
หลุดล่วงได้เหมือนกัน หลุดล่วงได้เหมือนกัน นะ แต่มันก็ยากขึ้นหน่อย นะ
หลุดแต่ก็สมมติถ้าอนาคาหลุดมาสกิทาแต่ถ้าเขาพัฒนาได้มันก็สามารถขึ้นขึ้นลงลงไปอย่างเงี้ยได้อีกใช่ไหมคะเช่นกัน
แต่ไม่แน่ถ้าโดนฉลามตัวใหญ่ๆมันก็งาบไปเลยมันไม่ขึ้นเลย <laughs> มันจะลงไปเลย นะ เจอปลาตัวใหญ่ๆเขาก็แย่แต่มันก็ขึ้นยากแล้วล่ะเพราะมันปลาใหญ่มันย่อมไม่ขึ้น ตลิ่งตื้นถูกไหม ปลามันเข้าไปไม่ได้ตลิ่งมันตื้นมันก็กลัวตายมันเหมือนกัน
แต่ถ้าอรหันต์นี่ถือว่า
ปลอดภัย
แน่นอนเลยใช่ไหมคะไม่ตกร่วงกว่านั้น
แน่นอน ไม่มีปลาตัวไหนทะลึ่งขึ้นไปกินคนบนบก <laughs> ใช่ไหมหนู
ค่ะ
อยู่บนฝั่งได้ถือว่าปลอดภัยละ พระอรหันต์คือปลอดภัยจาก สัตว์ร้าย จากกิเลสร้ายทั้งหลายทั้งปวง นะบำเพ็ญไปให้ถึงที่ปลอดภัยโยมว่าไง
คือโยมจะขอถามค่ะว่าพระอรหันต์นี้คือผู้ที่พ้นทุกข์แล้วใช่ไหมคะท่าน
ใช่ ใช่พ้นทุกข์จากกิเลสนะ แต่พระอรหันต์ไม่พ้นทุกข์นะ
พ้น อ๋อ
ยังปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ยังเมื่อย ทุกข์มันมีทุกข์ที่หลีกเลี่ยงได้
อืม
ทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
กายิกทุกข์เจตสิกทุกข์อะไรว่างๆมาเดี๋ยวมาเทศเรื่องทุกข์ให้ฟัง
ค่ะอ๋อ แต่ว่าทุกข์จากกิเลสท่านพ้น
ทุกข์จากกิเลสไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
ใช่
ค่ะ
หมดสิ้นกิเลสนะ
ค่ะ
ถึงเป็นพระอรหันต์ไม่งั้นก็ไม่จบกันสักทีอ่ะ ก็ต้องมีขั้นมีตอนนะ อะไรประมาณนั้นถามกันดีๆเนาะ
ค่ะ
เอาเลยเชิญ มีอีกไหม
ค่ะเอาเลยค่ะ
อยากทราบว่าช่วงนี้ช่วงการเมืองนะครับ
อืม
พันธมิตรที่มาร่วมกับเราแล้วก็ไปต่อต้านซึ่งเขามีจิตรักชาติศาสนาเนี่ยแต่ว่าเขายังกินเนื้ออยู่บางทีก็เอ๊ะบางคนมีจิตโพธิสัตว์นะเนี่ย
อืม อืม อืม
อยากทราบว่าเขาอยู่ในระดับไหนครับท่าน
อืมก็ระดับ
การเมืองชน
กัลยาณชนนะ
กัลยาณชน
อย่างน้อยเขาก็มี โสดาบันก็ยังมีกินเนื้อสัตว์อยู่เลย ยังมี
ครับ
นะ มันคือ มันเป็นเศษเสี้ยวอ่ะที่ยังติดอย่างนั้นอยู่คือ ยังไม่มีใครให้สัมมาทิฏฐิเขา เต็มเท่าไหร่ จะเป็นไปได้คุณธรรมเขาสูง นะแต่กิเลสเล็กๆน้อยๆเศษๆก็ยังมีเหลืออยู่บ้าง มันตัดสินยากนะคี
ครับ
แต่จะให้บริสุทธิ์ร้อยเลยเนี่ยก็ต้อง ไม่กินเนื้อสัตว์ละ นะญาณปัญญามันก็จะรู้เลยว่า กินเนื้อสัตว์อยู่มันก็ยังมีเศษเสี้ยวของการเบียดเบียน นะ ยังไม่หมด อกุศลไม่หมดบาปทีเดียว อันนี้เป็นเรื่องสูง นะเข้าถึงยากเหมือนกัน อันนั้นพอพวกเรานี่เลิกกินเนื้อสัตว์ได้มาขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ ไม่ธรรมดาคนที่เข้าใจอย่างนี้ได้ ต้องมีปัญญาแล้วต้อง กิเลสต้องเกลี้ยงเกลาพอ คนที่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่มันยังติดรสจริงๆแล้วเนี่ย แล้วเพราะไม่มีใครให้สัมมาทิฏฐิด้วย ปัญญามันยังไม่ถึงนะ
ขออนุญาตค่ะท่าน อันนี้ก็มันก็อาจจะเป็นข้ออ้างได้แต่เราก็รู้อะค่ะเพราะว่า เหมือนกับหนูเนี่ยเป็นทาลัสซีเมีย
อืม
แล้วทีนี้หนูก็ คือมันเลือดมันไม่เลือดมันจางอยู่แล้วแล้วเราก็
อืม
เหมือนกับกินข้างนอกอะค่ะอยู่คนเดียวกินคนเดียว ก็เลยยังเสริมเป็นไข่อยู่ค่ะท่าน
อืม
ก็แต่เนื้อสัตว์นี่ไม่แล้ว
อืมก็ไม่เป็นไรมันก็ดูเหมาะสมกับ
ใช่ค่ะก็คือคิด
เราจะ ยันขันไว้ได้
ใช่ค่ะ
กินไข่นี่ยังพออนุโลมได้
คิดว่า ค่ะ
นะ แต่ต้องหมายใครไปรู้ไข่ลมไม่ไข่ลมไข่มันส่วนใหญ่ก็มีเชื้อใช่ไหม
ก็ตามเท่าที่เคยไปทำมาส่วนมากไข่พวกนี้จะเป็นไข่ลมค่ะท่าน
อืม
ถ้าเป็นไข่ที่มีเชื้อเนี่ยเขาจะไปฟักโดยตรงแล้วเราจะรู้เลยเพราะว่ามัน
ใช่ใช่
การผิดรูปหรือการอะไรนี้จะผิดกันเลยเพราะ
อืม
เคยอยู่ที่ฟาร์มไก่ที่เป็นไก่ที่เขาเอาไปเพาะอะค่ะท่านเคยไปเก็บไข่แล้วเขาจะเอาเข้าโรงเพาะอย่างเงี้ยค่ะท่าน
อืม ใช่
น้อยมากที่เขาจะออกมาขายยกเว้นลูกไข่ผิดรูปแต่ถ้าที่มาเป็นฟาร์มใหญ่ๆอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นไข่ที่แบบเป็นไข่หลุมค่ะที่เขาเลี้ยงแบบเป็นกล่องอะค่ะท่าน
อืม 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 เพราะถ้าไปเพาะตัวมันจะได้รายได้มากกว่า
ใช่ค่ะท่านเพราะสหฟาร์มเขาจะเพาะอยู่เขาเพาะเป็นตัวสูง
ใช่ แต่มันก็ยังเสี่ยงอยู่ไง
แต่ก็มีเสียงอ่ะ
มันยังเป็น อย่างน้อยนะไข่มันเป็นของหวงนะจะไข่ล้มไม่ไข่ลมไก่มันไม่ก็อยากให้มันหรอก
แต่ให้แต่เขาก็หวงของเขาค่ะ
มันก็คิดลูกมันอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนไปพรากลูกพรากแม่เขามา มันจะไปรู้ได้ไงไข่ลมไม่ไข่ลม นะ ถึงบอก
แต่จริงๆถ้าไข่ลมนี่น่าจะนั่นนะคะท่าน
นมเป็นของให้ไข่เป็นของหวงไง
เพราะเคยเลี้ยง30ตัวนะคะท่าน
อืม
เขาจะเน่าไปเลยเขาจะไม่มีตัวแล้วไม่มีเชื้อแดงๆเลย
อืม ใช่ไม่ให้เรากินซะดีกว่า เดี๋ยวดีกว่าปล่อยให้เน่า
<laughs> ประสบการณ์ที่เลี้ยงมาค่ะท่าน เพราะเราไม่มีตัวผู้ปนเลยถ้าเป็นไข่เพาะพันธุ์เนี่ย
เออ
ตัวเมีย10,000ตัวผู้จะ 30ตัว300ตัว
อืม อืม
ค่ะเขาจะผสมพันธุ์แล้วเราจะส่งไข่แต่ถ้าเป็นไข่ที่เป็นไข่ลมเนี่ยค่ะจะไม่มีตัวผู้เลยแต่เขาจะไข่ออกเขาเองโดยอัตโนมัติเพียงแต่เราให้อาหารเขาเพียงพอใช่ค่ะ
ให้เป็นสัญชาตญาณไก่มันต้องไข่
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวผู้ผสมแต่มันก็รู้ยากแต่ที่ไง ไข่ก็ยังเป็นของหวง
เขาก็ยังหวงของเขาเหมือนกัน
ใช่ไหมเหมือนลูกเขาอะแม่เขาก็ไม่อยากให้ใครหรอก อืมเพราะฉะนั้นไม่มีซะดีกว่าไม่กินซะดีกว่า ไข่มันคาวด้วย นะ อืมหนูว่าไง
ค่ะขอต่อนะคะเรื่องยังอยู่เรื่องกินอยู่ <laughs> กับกรณีที่
อืม ไม่เป็นไรดีอ่ะ
เราเขี่ยอะไรเงี้ยเหมือนกิเลสเข้าข้างตัวเองเฮ้ยบางทีบางครั้งเรายังต้องเขี่ยหนูก็มองก็ยังมีกิเลส
อืม อืม ก็ยังดีใช่ยังรู้
อยู่จุดหนึ่งนะคะ กับทีนี้อีกเรื่องนึงคือ
เคลียร์เข้าหรือเคลียร์ออก
<laughs> เขี่ยออกค่ะเขี่ยออก
เคลียร์ออก
แต่เหมือนเราก็รู้ว่าเอ้ยนี่เขี่ยแต่เราก็ยัง เหมือนจิตกิเลสอะมันก็
อืม
ก็ยังกินได้อะไรอย่างเงี้ยกับอันที่สองหนูกำลังถามว่ากิเลสตัวไหนมากกว่ากันคือกินเจก็จริงแต่เป็นพวกมาม่าเจยังติดรสชาติอร่อยอ่ะมันก็กิเลสอ่ะถ้ามองอันไหนหนักหนาสาหัสกว่ากันคะ
อืม อืม อืม
ระหว่างมาม่าเจเราอยากกินอ่ะวันนี้อยากกินรสชาติแซ่บๆอร่อยอะไรเงี้ยค่ะรสต้มยำ
อืม
กับกินเจกินเจแบบเขี่ยอะไรเงี้ยค่ะหนูมองมันก็
มันก็พอๆกันแหละเป็นแต่เพียงเราเขี่ยเอา
นั่นอีก
ถ้าไม่มีไม่นั่นซะเลยถ้าเลือกได้นะไม่ต้องเขี่ยด้วยแล้วก็ไม่มีเนื้อสัตว์เลยด้วยถึงจะไม่อร่อยเนี่ยดีกว่า
<laughs> ค่ะ
อ่าแต่ถ้า
อีกอันเหมือนเจแต่ว่ายังอร่อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เข้าข้างตัวเองอยู่ดีใช่ไหมคะมันก็ไม่ดีทั้งคู่นะคะ
ใช่ อืม ใช่ มันอยู่ตรงที่ว่าติดรสมากน้อยอะไรแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีเนื้อสัตว์เลยมันก็บริสุทธิ์ขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
อย่างน้อย
ถามให้คลายง่วงกันค่ะ
อ่า <laughs> เอาถามแก้ง่วงกันบ้าง
ใครถามต่อ
มีอีกไหมเชิญ
ครับขอโอกาสครับ
เอาเลยโต
อย่างกรณีต่างบางคนเนี่ยบอกว่าอยู่ศีลห้าจะกระโดดขึ้นไปศีลแปดแต่ถ้ายังละนิวรณ์ห้าไม่ได้เรื่องสมมติเรื่องการกินนะท่านยังติดรสอร่อยเงี้ย
อื ม
จะถือว่าขึ้นไปถึงศีลแปดไหมครับ
คือเรื่องรสอร่อยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันเป็นเรื่องของ ปริยุทธานกิเลสแล้วนะ ไปเข้าสู่อนาคามีแล้ว นะ ศีลแปดนี่เป็นเรื่องของการ ลดละไอ้พวกนี้ละศีลแปดนี้ส่วนใหญ่เข้าไปสู่อนาคามีนะโต
ครับ
นะ เพราะนั้นมันยากจะให้ละเอียดขนาดนั้นเนี่ย ไม่ง่ายเลยแต่ใครทำได้ก็ดีก็จิตมันก็จะสูงขึ้นอะไรขึ้น เพราะนั้น ถามว่า เมื่อกี้หมายถึงโตจะถามว่าไงนะ
อย่างบางคนเนี่ยนะครับบอกว่าฉันทานมื้อเดียวแล้วแต่ว่ายังติดรสอร่อยอะครับมันยังเป็นนิวรณ์ห้าตัวเนี้ย
อ๋อ มันไม่หมดง่ายๆหรอกรสอร่อยเนี่ย
ครับ
รสอร่อยนี่มันต้องหมดกิเลสขั้นอนาคามีนะ ก้าวสู่ความเป็นพระอรหันต์นะ
อืม ครับ
ถึงจะหมดเรื่องแต่ติดรสอร่อยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยนะ
ครับ
ถึงจะได้ มันยังมีอยู่ยังมีเชื้ออีก อนุสัย อะไรต่ออะไรอีก อาสวะอนุสัยต่างๆนี่ไม่ใช่หมดง่ายๆเลย เอาเรียกว่าให้มันเบาบางก็เราให้รู้ว่ามันเบาบาง ความ เบาบาง กับหมดนี่มันก็ใกล้ๆกันด้วยนะบางทีเราแยกแทบจะไม่ออกเลย เอ๊ะเราก็มันเหมือนไม่ติดนะ แต่มันก็ยังมีรสอยู่มันยังมี ความรู้สึกยัง ยินดีอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างยัง มันต้องแยกให้ออกพวกรายละเอียดที่มันเหลื่อมๆมันอยู่ใกล้ๆ นะ ค่อยๆศึกษาไปเถอะมันจะมีอะไรเยอะแยะ
ครับความอร่อยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าจิตเราสังขารแบบครับ
มัน
ว่ามันเป็นสัญญาเนี่ยสังขารที่มาว่ามันอร่อยเดี๋ยวก็ติดเราก็มา
ใช่ใช่ มันยังมีฝังอยู่เป็นอนุสัยอยู่ก็มี
ครับ
แล้วเป็นอร่อยที่มันยังเป็นสัญญาอยู่ก็มี แล้วก็อร่อยจริงๆเลยก็มี <laughs> อร่อยจริงๆแล้วไม่ใช่สัญญาเก็บไว้เลยหรอกนะ เห็น บางทีเห็นน้ำลายไหลเลยอย่างเงี้ยอันนี้หยาบมากละ
อืม อืม
อย่างประเภทที่ว่าเป็นอนุสัยอยู่ก็คือ มันยัง พอเจอปุ๊บ ยังชอบอยู่ ยังยินดีกับมันอยู่บ้าง อะไรประมาณนั้นแต่ไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้อะไรอาวรณ์ไม่เสียดงเสียดายด้วยไอ้นี้ที่เก่ง นะ ลองพลากดูลองไหมเดี๋ยวเราชอบทุเรียนเนี้ย
อืม
ทุเรียนเนี้ย ลองไม่เอามาสิ จิตมันโหยหาอาวรณ์มันดิ้นไหม <laughs> มันเสียดายว่าลูกจะหยิบมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมี แน่ไม่แน่ตัดสินกันตรงนั้นน่ะ เรามาลองแกล้งตัวเองอยู่บ่อยๆบางทีไม่ตักมาเลย ตัดใจดู สู้กับมันอย่างนั้นมันต้องไม่เอาเลย อย่างคุณจำลองเนี่ยแกเด็ดขาดเลยนะ แกไม่กินทุเรียนตลอดชีวิตเลยโอ้โหคุณจำลองที่เจโตบึกเลย แน่จริงๆหายังแกยาก อะไรประมาณนั้น จะหมดไม่หมดมันต้องอยู่ที่ใจเราแหละ นะ ใจไม่มีโหยหาอาวรณ์ไม่หลงไม่ติดไม่อะไร กินก็เหมือนไม่ได้กินหากแต่ว่าแต่ไม่ใช่เฉโก กินแต่เราก็รู้ว่ามันอร่อยมันจะไปคิดเอามันไม่ได้หรอก อะไรประมาณนั้น
กราบขอบพระคุณครับ
อ่ะจะหมดเวลาแล้ว5 นาที
ขออีกนิดครับท่านครับ
เชิญ
ถ้าอร่อยนี่อยู่ในภพหรือว่าข้ามมาชาตินะครับ
มันมีสองอย่าง อร่อยจริงๆเลย อร่อยจริงๆเลยนี่ไม่ใช่อยู่ในภพละ ผัสสะเลยนะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในภพก็มี นะ บางทีไม่ต้องเสพข้างนอกหรอกแต่ในภพมันยัง เห็นก็ยังรู้สึก เหมือนกับอะไรอ่ะ หลงไหลก็มันอยู่ได้คิดเอายังได้เลย คิดนึกตึกปรุงเอาอะไรต่ออะไรกามมังราคะบ้างอะไรก็ยังเป็นได้ มีหลายชั้นหลายตอนกิเลสนี่ยังมีเยอะ <coughs> นึกออกไหม
ครับ
อะไรประมาณนั้นก็ให้ลึกๆเลยอย่าคิดว่าบทง่ายๆ
ครับ
ต้องระวังต้องไต่ตองให้ดี เพราะฉะนั้นคนจะรู้ว่าหมดไม่หมดนั้น ผัสสะนี่เป็นตัวช่วยเยอะเลยนะ ผัสสะนี่มันทำให้เราได้รู้ว่าเราหมดกิเลสหรือไม่หมดกิเลสง่ายๆเพราะฉะนั้นอย่าหลีกลี้หนีผู้คนเลย นะสู้ผัสสะนี่คือ อยู่กับผัสสะไม่เนี่ยอยู่กับคนนี่แหละผู้หญิงผู้ชายนี่ไง มันจึงจะรู้กิเลส ใช่ไหม กิเลสหมดไม่หมดก็รู้ตรงผัสสะ แต่ต้องระวังผัสสะมันเสี่ยง นะ ถ้าพลาดก็แผลเวอะเลย หรือไม่ก็คอขาด ตายเลยแผลเวอะคือหมายว่ากิเลสมันเล่นงานเรา นะคอขาดคือหมายว่าเสร็จ ผู้หญิงก็เสร็จผู้ชายผู้ชายก็เสร็จผู้หญิงไปเลยไปอยู่ด้วยกันเป็นรูปผู้ผัวตัวเมียไปเลยงั้นแหละ
เดี๋ยวผมจะขอการถาม พอดีพี่น้องท่านใหม่หนึ่งท่านนะที่มาครั้งแรกเพราะถ้าพวกคำว่าผัสสะนี้อาฟังเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะครับ
เข้าใจนะ
ครับครับ
ผัสสะนอกผัสสะใน
อายตนะ
นะ
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
ผัสสะก็คือเห็นอยู่เนี่ยกิน
ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบนี่ผัสสะนอกผัสสะเจอผู้หญิงหน้าตาดีหุ่นดีอะไรดี นี่ก็ผัสสะนอก ผัสสะในก็มาคิดนึกเอา ฝันเอา เคยเห็นหน้าคนนี้ก็มานั่งคิด คนที่สวยหน้าตาดีหุ่นดีอะไร มันก็มีผัสสะนอกผัสสะในเลยโอ้หลายชั้น เป็นกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม ก็สู้กันไป <laughs> กิเลสมีโอ้โหไม่ใช่ ง่ายๆตื้นๆนะ เรียนธรรมะนี่ต้องลึก ต้องละเอียด นะ ประมาณนั้น เข้าใจนะ
ขอบคุณครับท่าน
ดี ธรรมะของอโศกไม่ใช่ธรรมดา <laughs> ธรรมะต้องถึงกันเลยอ่ะ